สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังเรื่องสยองจากคนรุ่นใหม่ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องบ้านร้างครับ เข้าเรื่องกันเลยนะครับ ในวันที่ฝนตกหนัก ในตอนที่ฉันอายุได้เพียงสิบขวบ วันนั้นฉันนั่งอยู่หน้าบ้านคนเดียว เพราะพ่อและแม่ออกไปทำงาน ทิ้งให้ฉันอยู่เฝ้าบ้าน เรื่องมันเกิดตอนห้าโมงกว่าๆของวันนั้น ฉันกำลังนั่งดูทีวีอยู่ ที่ห้องชั้นล่าง วันนั้นฝนตกเย็นร้อนมาก ฉันก็เลยเปิดแอร์ เสียงทีวีและเสียงแอร์กลบเสียงฝนจนเกือบมิด แต่ก็ยังได้ยินเสียงฝนอยู่ ตอนนั้นฉันเดินไปในครัวเพื่อจะหยิบน้ำออกมากิน แล้วฉันก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังขึ้นจากทางหลังบ้าน ฉันจึงเดินเข้าไปดู ตอนนั้นเอง ฉันก็เจอกับเงาดำมืดๆแวบผ่านหน้าฉันไป ฉันหันหน้าตามไป เห็นคนนั่งอยู่ข้างๆฉัน ฉันตกใจมาก และเขาก็ยิ้มให้ ตอนนั้นฉันอยากจะร้องออกมาดังๆ แต่กลับร้องไม่ออก มือของเขายื่นเข้ามาใกล้ทุกที ทุกที ฉันรีบหลับตาด้วยความกลัว แต่แล้วร่างนั้นก็หายไป ฉันตกใจมาก เลยมองไปบริเวณบริเวณที่เขานั่ง พบรอยสีดำเป็นจุดเล็กๆ อยู่ สองถึงสาม จุด หลังจากนั้นฉันก็เข้าไปอยู่ในห้องนอน เปิดวิทยุ เสียงดัง ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงได้ ก็มีเสียงเคาะประตูห้อง ดังขึ้น ก๊อก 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 ฉันกลัว จนไม่กล้าที่จะเปิดประตู แต่แล้วฉันก็กลับรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างมาแตะที่หลัง ฉันหันหลังกลับไปดู ทันใดนั้น ฉันก็เห็นคนที่หลังบ้านคนนั้น ยิ้มให้ฉัน ฉันกรี๊ดออกมาด้วยความกลัว ฉันพยายามที่จะลุกออกจากเตียง แต่ขาไม่ยอมทำตาม เขาเข้ามาใกล้ฉันทุกที และตอนนั้นเอง จากเสียงเคาะประตูเริ่มกลายเป็นเสียงทุบ ฉันกรีดร้องด้วยความตกใจ ทันใดนั้น ประตูห้องก็พังลงมา สิ่งที่ฉันเห็นคือ พ่อกับแม่ ฉันหันไปมองข้างหลังอีกครั้ง แต่ก็ไม่พบใคร แม่ถามฉันว่าเป็นอะไร พอเล่าเรื่องให้แม่ฟัง แม่ก็ตกใจ รีบพาฉันไปวัดทันที พระบอกให้รีบทำบุญขึ้นบ้านใหม่ เขาจะได้ออกไป เพราะเขาเคยอยู่ และตายในบ้านหลังนั้น หลังจากนั้นแม่ก็รีบย้ายบ้านทันที เรื่องทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังเรื่องสยองจากคนรุ่นใหม่จนจบ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ